สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ เอาแอมรถยนต์นะครับ มาขับ สิบแปด นิ้วลองดูครับ ห้า ดอกครับ ห้า ดอกก็ลงที่ หนึ่ง โอห์มกว่าๆนะครับ นี่ อันนี้มัน สามพันเก้าร้อย วัตต์ วัตต์แท้มันจะอยู่ประมาณ ในคู่มือนะครับ สี่ โอห์ม เจ็ดร้อย วัตต์ สอง โอห์ม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ที่ หนึ่ง โอห์มนะครับ อันนี้เป็นคลาสดีนะครับ power รถยนต์ อันนี้ผมก็ตั้งตั้งไว้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น switching หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนสายนะครับ อันนี้ของของพี่เขียวนะครับ เอามาลองจัดชุด สิบสอง นิ้วรถยนต์นะครับ เปิดฟังในบ้าน ผมก็เลยยืมเพิ่นมาลองนะครับ ของยังมาไม่ครบนะครับ ก็เลย ยืมเพิ่นมา test ก่อนนะครับ switching อันนี้ก็ซื้อมา หกร้อย กว่าบาท power ก็ พันห้า พันห้า กว่าๆนะครับ อืม จะลองมาดันดูนะครับ ลองขับดูว่าได้ไหม ใส่กับ เอ่อ กลางแจ้งนะครับ ชุดกลางแจ้ง ใส่กับคอร์สกลางแจ้งนะครับ คอร์สกลางแจ้งกับมิก กลางแจ้ง อ่ะ ลองมา test ดูนะครับ จากที่ผม test ใส่กับกลางแจ้งแล้ว เอ่อ เอ้ย test ใส่กับดอก สิบสอง แล้วครับ เปล่าๆ แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้ไม่ไหวนะครับ ร้อน switching มันขับไม่ไหว แต่เราจะมาขับให้ดูนะครับกลางแจ้งว่าเสียงจะเป็นยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกัน power ตัวนี้ขับ สิบสอง นิ้วได้สบายนะครับ แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขับได้สบายเลย วัตต์แท้ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ที่ หนึ่ง โอห์ม เออ ตามในสเปคคู่มือที่เขาให้มานะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอามาให้นะ ไอ้ ลืมเอาคู่มือให้ดู <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทสกันเลยครับ นี่ อันนี้คู่บวกคู่ลบนะครับ อาจจะเป็นบวกสอง ลบ ลบสองนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นหัวแปลงนะครับ เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นี่ตัวละสี่สิบห้าบาทนะครับ นี่เข้าตรงคำว่า in นะครับ นี่ in ตัวนี้น่าจะเอาไว้พ่วงออกนะครับ ตัวออก แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ไฟอยู่ สิบสามจุดหก นะครับ เอาครับ ลืมบอกครับ ก่อนเปิด เราก็อย่าลืมหมุน อันนี้เป็นเกณฑ์นะครับ เกณฑ์วอลลุ่ม เนี่ยเนี่ย เกณฑ์ ตัวเร่งเสียง อันนี้เป็นตัดคอร์ส ผมตัดไปที่ร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ สี่สิบ ซับโซนิก ตัด เอ่อ ความชันด้านหน้าครับ อันนี้ อี คิว บูสต์ ความถี่ อันนี้ผมไม่ได้บูสต์นะครับ นี่ก็ตั้งไว้ที่ เอ่อ บูสต์ประมาณ สาม ดี บี นะครับ นี่ แต่ไม่ได้บูสต์นะครับ ตัวสองตัวหลัง ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ไม่ได้บูสต์นะ สองตัวนี้ ตัดคอร์ส สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ หนึ่งร้อย ครับ อืม เดี๋ยวเรามาเล่นเกม เราเปิดอีกรอบหนึ่ง สิบสามจุดหก นะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ เอาไว้ปรับนะครับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ย ไขควงแบน ปรับไฟครับ สิบสามจุดสอง เนี่ย เรียบร้อย ไฟสถานะ โอเค เดี๋ยวลองปรับดูก่อน เราไม่ต้องปรับเยอะก็ได้นะครับ ประมาณ สิบสาม นิดๆนี่แหละ เปิดมามันก็จะตก อืม สิบสามจุดห้า ครับ โอเคครับ ลองได้ เอ้ย ลืมบอกนะครับ นี่ครับ สายไฟ อันนี้ลบๆ อันนี้บวกๆ อันนี้มีพัดลมด้วยนะครับ อันนี้ต่อห้า ต่อสี่ดอกนะครับ เร่งแรงได้หลังคาสั่นนะครับ โอ้ขับขับได้สบายเลยครับ เนื้อเสียง เนื้อเสียงลูกใหญ่ มีพลังดีครับ โอ้โห ใช้ได้ อันนี้เร่งเกณฑ์เบาๆนะครับ โอ้โห แรงใช้ได้เลยครับ โอเคครับ แรงแรงแรงใช้ได้ อัดแรงหลังคาคง <laughs> ไม่ไหวนะครับ หลังคาคงรับไม่ไหว นี่เร่งแค่ เก้าโมงเช้าเองครับ ขับกลางแจ้งได้สบายครับ อ่า ชุดนี้ไม่ได้เปิดนะครับ เปิด เปิดแต่เบส เอาฟังดูครับ โอเคนะครับ ขับ ขับได้สบายนะครับ เนื้อเสียง พันเก้าร้อย วัตต์นะครับ อันนี้สอง อันนี้ลองที่ สี่ดอกนะครับ สองโอห์ม พันสองร้อย วัตต์นะครับ โอ้โห ถ้าหกดอก หนึ่งโอห์มนี่จะสุดกำลัง power พอดี แรงใช้ได้เลยนะครับ เนื้อเสียง มีพลังใหญ่ ออกลึกออกเหมือนกลางแจ้งนะครับ จะแน่นแน่นแน่นกว่ากลางแจ้ง จะมีหางเสียงด้วย จะมีหางเสียงกว่า หางเสียงใหญ่ดีนะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สรุปก็คือขับได้สบายๆนะครับ เนื้อเสียงโอเคเลย